เปิดทำการวันนี้วันแรกในสัปดาห์ใหม่ บาทก็แข็งกันอย่างชนิดที่น่ากลัวกันแล้วครับ ขึ้นไปประมาณจะหลุด สามสิบหก สูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนเข้าไปแล้ว เก่งว่าในที่สุดเนี่ยริงกิตมาเลเซียกับบาทนี่นะครับ จะต้องผันผวนมากกว่านี้ เพราะเนื่องจากว่าคุณจะต้องลดดอกเบี้ยตามอเมริกานะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
เปิดทำการวันนี้วันแรกในสัปดาห์ใหม่ บาทก็แข็งกันอย่างชนิดที่น่ากลัวกันแล้วครับ ขึ้นไปประมาณจะหลุด สามสิบหก สูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนเข้าไปแล้ว เก่งว่าในที่สุดเนี่ยริงกิตมาเลเซียกับบาทนี่นะครับ จะต้องผันผวนมากกว่านี้ เพราะเนื่องจากว่าคุณจะต้องลดดอกเบี้ยตามอเมริกานะครับท่านผู้ชมครับตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งเปิดกันเช้าวันนี้ที่โตเกียวคือเวลาบ้านเราตอนนี้ เจ็ดโมงโตเกียวก็เก้าโมงเนี่ยนะครับตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเขาเปิดทำการกันแล้วนะฮะผลปรากฏว่ามีอยู่สองสกุลที่ตอนนี้นักลงทุนในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเขาคาดการณ์ครับว่าจะมีการเก็งกำไรสูงนะครับนั่นก็คืออะไรทราบนะริงกิตมาเลเซียกับบาทประเทศไทยนะครับผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับตอนนี้ริงกิตมาเลเซียเนี่ยนะครับซื้อขายเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ริงกิตต่อดอลลาร์สหรัฐผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอัตราแลกเปลี่ยนของเงินริงกิตเทียบมาเลเซียเนี่ยนะครับขึ้นไปแข็งค่าสูงสุดในรอบ สิบหก เดือนที่ผ่านมานะสูงสุดในรอบ สิบหก เดือนเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะวิ่งป่วนๆแถว สามสิบห้า นะประมาณ สามสิบห้า แกะสามสิบห้า ต้นๆนะฮะถ้าหลุด สามสิบห้า อีกทีนี้ก็สนุกเลยครับเพราะตอนนี้บาทเทียบดอลลาร์สหรัฐในตลาดต่างประเทศเปิดวันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก็จะเปิดเมืองไทยอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆข้างหน้านี่นะฮะปรากฏว่าแข็งค่ามากที่สุดในรอบ เจ็ด เดือนเข้าไปแล้วครับนะฮะงานนี้เนี่ยครับก็ด้วยเหตุผลที่เขากำลังมองกันนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลอาเซียนจะถูกไล่ราคาและแข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆนี่ไม่ใช่แค่สองสกุลนี้นะฮะมีฟิลิปปินส์เปโซอีกต่างหากนะครับตอนนี้ฟิลิปปินส์เปโซขึ้นไปสูงสุดในรอบประมาณ สาม เดือนนะครับอยู่ที่แถวๆประมาณแลกได้ ห้าสิบเจ็ด ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยและถ้าเทียบกันจริงๆเราจะพบว่าสกุลเงินของประเทศที่อยู่ในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ในแถบเอเชียนะครับล้วนทำสถิติแข็งค่าโดยเฉลี่ยนะฮะหมายถึงว่าค่าเงินสกุลอาเซียนแล้วก็เอเชียของของเอเชียในประเทศเกิดใหม่นี่นะฮะปรากฏว่าตอนนี้แข็งค่ามากที่สุดในรอบ ห้า เดือนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ต้นสิงหาคมจนถึงขณะนี้นะครับด้วยเหตุผลที่ชัดเจน เรื่องเดียวเลย ขณะนี้เรานับเวลาไปจนถึงวันที่ สิบ ประมาณกลางเดือนกันยายนตอนนี้เราอยู่ประมาณกลางเดือนสิงหาถูกไหมฮะท่านผู้ชมครับตลาดการเงินเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะฮะกำลังก้าวใกล้เข้าไปสู่เป้าหมายของการลดดอกเบี้ยของอเมริกาของอเมริกาเป็นครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งที่ทุกคนคิดว่ามั่นใจว่าจะลดมาก ก่อนหน้านี้ก็มั่นใจว่าลงสลึงหนึ่งตอนนี้กลายเป็นว่ามั่นใจว่าจะลงถึงห้าสิบสตางค์ครับหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทีนี้ก็เลยทำให้เกิดเหตุผลขึ้นมาครับว่าตอนนี้โอกาสที่เขามองกันอยู่ตรงไหนนะครับก่อนหน้านี้จะมองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าแบงก์ชาติอเมริกาจะลงดอกเบี้ยในการประชุมกลางกันยายนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโทษนะถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะโอกาสตรงนั้นจาก ยี่สิบ สามสิบ ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นครึ่งหนึ่งแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนกันยายนนั้นจะต้องลดดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วพอจบกันยายนถัดไปเนี่ยก็จะมีการลดดอกเบี้ยขึ้นสลึงหนึ่งซึ่งโอกาสตรงนั้นประมาณกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะโอกาสตรงนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้ตอนนี้นักวิเคราะห์ในตลาดการเงินมองเลยนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับในช่วงเวลาหนึ่งเดือนจากนี้ไปเนี่ยนะฮะถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ส่งสัญญาณชัด ก็จะมีผลต่อการเคลื่อนไหวอัตราดอกเบี้ยของในแต่ละประเทศโดยเฉพาะในอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศเกิดใหม่ในเอเชียแล้วก็อาเซียนซึ่งอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ นะไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาเลเซียทั้งหมดเนี่ยนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณชัด ตอนนี้ก็ส่งสัญญาณชัดมากไม่ว่าจะเป็นสัญญาณแบบตรงๆตีความกันหรืออ้อมๆแบบชนิดอยากจะพูดเต็มปากแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าพูดแบบนี้ใช่นะฮะก็คืออะไรทราบไหมฮะลงดอกเบี้ยเดือนกันยายนนี่ขนาดหุ้นตกระเนระนาดไปนะฮะจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่ที่ผ่านมาเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่หุ้นทั่วโลกตกกันแบบระทมระทวยกันเลยเนี่ยฮะญี่ปุ่นเนี่ยหุ้นตกหนักมากที่สุดตั้งแต่เกิด Black Monday เนี่ยในรอบสามสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ ทุกคนก็คิดว่าต้องมีการลดดอกเบี้ยฉุกเฉินเกิดขึ้นใช่ไหมฮะแต่โอกาสนั้นเนี่ยนะครับไม่มากจนจะทำให้รู้สึกว่าแบงก์ชาติอเมริกาต้องตัดสินใจทำอย่างนั้นจนถึงนาทีนี้ก็ยังไม่มีการเรียกร้องหรือว่าเฟดบอกว่าจะต้องลดดอกเบี้ยฉุกเฉินเหมือนตอนที่เกิดวิกฤตอะไรต่างๆในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับเนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่าตอนนี้หนึ่งข้อมูลเขามั่นใจมากขึ้น สองแนวโน้มของเงินเฟ้อมันก็ทยอยลงเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นขนาดเบอร์หนึ่งแบงก์ชาติอเมริกายังพูดเองเลยครับว่าถ้าจะรอให้เงินเฟ้อเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันอาจจะนานเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พูดสะสมมาอยู่เรื่อยๆนะฮะในขณะที่ถ้าเราฟังนะครับบรรดาธนาคารกลางในประเทศพวกเกิดใหม่ทั้งหมดรวมถึงบ้านเราเนี่ยนะครับ ต้องฟังจากหมายถึงตัวธนาคารเลยนะฮะอย่าฟังจากนักวิเคราะห์ที่เขาประเมินกันเนี่ยนะฮะไม่มีพูดอะไรชัดเลยครับว่าตกลงจะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ย ก็สัญญาณมันก็จะตึงตรงนี้อยู่ถูกไหมฮะจนกระทั่งการขึ้นดอกเบี้ยของบางแห่งเช่นธนาคารกลางญี่ปุ่นการลดดอกเบี้ยชนิดสารพัดดอกเบี้ยของจีนเขาก็พูดชัดเจนว่าเขาต้องการรักษาระดับความห่างของดอกเบี้ยอเมริกาเพราะมันส่งพลังอย่างมากๆนะครับถ้าว่าลงมาทันทีเนี่ยนะฮะแล้วก็ลงอย่างที่คาดเอาไว้ด้วยเกิดสมมติลงแรงถึงห้าสิบตังค์เนี่ยนะครับโอ้โหสนุกนะฮะนะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยทำให้แนวโน้มที่สกุลเงินของประเทศเกิดใหม่ในแถบเอเชียและก็อาเซียนรวมถึงที่ไทยเราด้วยเนี่ยนะครับจะแข็งค่าขึ้นไปต่อในช่วงประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้าก่อนจะถึงวันตัดสินลงดอกเบี้ยครั้งแรกของอเมริกาในกลางกันยายนนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้เองนะถ้าพูดถึงในแง่ดีก็คือมันชะลอราคาพวกประเภทที่เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศเยอะเช่นอะไรครับพวกพลังงานพวกแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี แล้วก็ราคาน้ำมันดิบด้วยนะครับในขณะเดียวกันทองคำแหมมันอาจจะดักคอทำให้ไม่เห็นทองคำนิวไฮเกิดขึ้นอีกก็เป็นไปได้ถูกไหมครับดังนั้นสัญญาณที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ผมว่านาทีนี้น่าสนใจอย่างมากๆนะครับและในสัปดาห์นี้เงินบาทมันจะผันผวนตรงที่อะไรครับเพราะว่าเดี๋ยว วันที่เท่าไหร่อ่ะสิบสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดไอเราก็ไม่ถนัดเรื่องการเมืองซะด้วยนะฮะก็คือศาลตัดสินคดีถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีแกว่งแน่ๆแกว่งแบบหนักๆด้วยนะครับไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่สมมติว่าถ้าไม่โดนถอดเนี่ยนะครับสภาพของการแข็งค่าซึ่งเกิดขึ้นจากการที่สกุลเงินในแถบเอเชียอาเซียนในประเทศเกิดใหม่จะแข็งค่าต่ออันนี้ก็จะไปต่ออย่างแน่นอนนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่รอดอันนี้เนี่ยก็จะมีความผันผวนในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนแต่จนแล้วจนรอดเขาก็จะกลับไปดูเรื่องของอะไรครับส่วนต่างของดอกเบี้ยแบงก์ชาติบ้านเรากับดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนาทีนี้ครับการเก็งกำไรของทุนอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าเรียกว่า forex เนี่ยนะครับจะเข้มข้นในสัปดาห์นี้และเรื่อยไปจนกระทั่งถึงก่อนกลางกันยายนในช่วงของการขึ้นขอโทษนะในช่วงของการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับถ้าขอได้ขออะไรสามข้อให้ไปแล้วรีบขอนะครับแต่ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าขอได้นะฮะ เศรษฐกิจดี หนี้ลดรายได้เพิ่มนะฮะขอได้อย่างใดอย่างถ้าท่านผู้ชมขอได้จะขออะไรพิมพ์มาเลยนะครับถ้าคิดว่าขอให้เศรษฐกิจดีก็พิมพ์เศรษฐกิจดีนะครับถ้าคิดว่าขอให้ หนี้ลดก็พิมพ์หนี้ลดถ้าขอให้รายได้เพิ่มก็พิมพ์รายได้เพิ่มแล้วส่งมันเข้ามานะครับ